คนที่นั่งอยู่บนรถเข็น เม้มริมฝีปากนิดๆ สองมือปลดเหล็กด้านข้างรถเข็นที่เบรกเอาไว้ หมุนให้รถกลับ แต่ล้อเจ้ากรรมดันบดลงไปบนใบไม้แห้งเสียงดังกรอบแกรบขึ้นมา ทำให้สองคนที่กอดกันนิ่งอยู่ถึงกับผวาผละออกจากกันอย่างตกใจ แล้วมองมายังแสงตะวัน ราวกับเธอเป็นตัวประหลาดที่มาปรากฏกายผิดที่ผิดเวลา เมื่อไม่มีใครพูดอะไร คนที่เวลานี้ราวกับบุคคลที่สาม จึงได้แต่ยิ้มแห้งๆ พูดทำลายความเงียบขึ้นเสียเอง เออ คือ คือว่าอาหารเย็นเสร็จแล้วค่ะ เป้าเห็นทั้งพี่โป้และพี่ตะวันยังไม่มา ก็เลยให้ตะวันมาตาม สองคนตรงหน้ายังไม่มีคำตอบให้ ยิ่งทำให้คนอธิบายรู้สึกหน้าชา ดูเหมือนเธอจะกลายเป็นส่วนเกินที่ไม่มีใครต้องการในเวลานี้ จึงรีบพูดต่อ ถ้ายังไม่หิวกันก็ไม่เป็นไรนะคะ ตะวันกับเป้าขอทานก่อนก็แล้วกัน พูดจบ หญิงสาวก็รีบหมุนรถกลับอย่างทุลักทุเล แต่เพราะความซุ่มซ่ามประจำตัว หรือความเก่าของรถที่ไม่มีคนใช้มานานก็ไม่รู้ ทำให้รถเจ้ากรรมเกิดเอียงกระเท่เร่ แล้วเสียหลักล้มตะแคงเอาดื้อๆ เฮ้ย โอ๊ย เสียงร้องด้วยความตกใจ แล้วตามมาด้วยเสียงร้องอย่างเจ็บจริงๆ คนเจ็บยักแย่ยักยันจะลุก แต่แล้วร่างทั้งร่างก็ลอยเข้าสู่อ้อมแขนของคนที่เมื่อครู่นี้ยืนกอดกันกลมกับเมียชาวบ้าน ความรู้สึกนี้ทำให้แสงตะวันดิ้นอย่างไม่พอใจ ปล่อยตะวันนะ ปล่อยสิพี่โป้ ท่าทางแบบนี้ทำให้ตะวันรุ่งที่ยืนมองอยู่ห่างๆ อดหมั่นไส้ไม่ได้ เพราะเข้าใจว่าแสงตะวันออกฤทธิ์กับเอกมล เพราะความหึงหวงที่มาเห็นภาพบาดตาบาดใจ เอาจะดิ้นทำไมเนี่ย เดี๋ยวก็ตกลงไปอีก โทษพี่ไม่ได้แล้วนะทีเนี้ย น้ำเสียงนั้นไม่ได้โกรธ หากหยอกเย้าราวกับเอ็นดู แต่คนฟังไม่สนใจ ทั้งยังดิ้นแรงขึ้น เสียงแข็ง ปล่อยตะวันลงเดี๋ยวนี้นะพี่โป้ สายตาที่จ้องเอกมลเขียวปัดเพราะความรู้สึกในใจ ผู้ชายอะไร ตัดใจแค่นี้ก็ไม่ขาด เออถ้าผู้หญิงเข้าตัวเปล่านะจะไม่ว่าเลย นี่สามีเขาก็ยังมีอยู่ทนโทษ พี่โป้นะพี่โป้ เสียความรู้สึกชะมัดเลย เอกมลมองตอบยิ้มยิ้ม ก่อนจะก้มลงกระซิบพอให้ได้ยินสองคน แต่ทำให้คนฟังถึงกับตาโต ที่ออกฤทธิ์เนี่ยหึงพี่เหรอ เสียงที่ตอบกลับมาจึงแหลมเล็กแต่ดังแสบแก้วหู ว่าอะไรนะ ชายหนุ่มไม่ตอบ แต่หัวเราะหึหึ ท่าทีของทั้งสอง ก่อให้เกิดความระคายเคืองสายตาของตะวันรุ่งเป็นอย่างมาก หญิงสาวจึงเดินเข้ามายกเก้าอี้ที่ล้ม ให้กลับมาพร้อมนั่ง พลางพูดยิ้มยิ้ม โป้จ๊ะ วางน้องตะวันลงเถอะจ้ะ อุ้มอยู่อย่างเนี้ยเมื่อยแย่ ตาที่มองเอกมลหวานฉ่ำและพยักหน้านิดๆเป็นเชิงสั่ง แต่แล้วท่าทางของตะวันรุ่ง กลับเหมือนคนถูกเข็มแทงอย่างไม่ทันตั้งตัว เมื่อได้รับคำตอบทีเล่นทีจริง จากผู้ชายคนที่เพิ่งกอดเธออย่างโหยหาเมื่อครู่ อุ้มแฟนคนเดียวแค่นี้เมื่อยก็แย่แล้วตะวัน สาวสวยถึงกับชาไปทั้งหน้า ราวกับถูกตบเข้าฉาดใหญ่ จะไม่ให้เธอรู้สึกอย่างนั้นได้อย่างไร ก็เมื่อครู่ยังรู้สึกว่าเธอเหนือกว่าผู้หญิงตรงหน้านี้มากมายนัก แต่ตอนนี้ นี่มันอะไรกัน ตะวันรุ่งมึนงงไปหมด เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน พี่จะอุ้มตะวันไปเอง อ๋อ ตะวันครับ ช่วยเข็นรถตามมาทีนะ คนพูดไม่ได้รอถามความสมัครใจ ทั้งจากผู้ที่อยู่ในอ้อมแขน และจากคนที่ยืนเป็นหุ่นอยู่เวลานี้ แต่เขาเดินตัวปลิวไปกับคนที่ประกาศออกมาชัดเจนว่าเป็นแฟน ยังไม่เหลียวหลัง ตะวันรุ่งถึงกับสะอึก ความปลื้มปิติก่อนหน้าอันตรธานหายไปในชั่วพริบตา ราวกับว่าเหตุการณ์เมื่อครู่ไม่เคยเกิดขึ้นเลย เอมิกาตักอาหารใส่ปากไป สายตาก็คอยแอบมองท่าทางของคนทั้งสามอย่างประหลาดใจ ตั้งแต่เริ่มทานข้าว ก็ไม่มีใครพูดจากันเลย ตะวันรุ่งหน้าบอกบุญไม่รับ ทำท่าราวกับไปกินรังแตนที่ไหนมา แสงตะวันก็ก้มหน้าก้มตากินเอากินเอา เหมือนกับหิวโหยเสียเต็มประดา ส่วนพี่ชายเธอก็เคร่งขรึมกว่าทุกครั้ง ท่าทางราวกับครุ่นคิดอะไรอยู่ สาวสวยรวบช้อน แสดงให้รู้ว่าอิ่มแล้ว เอกมลชะงัก ถามเรียบๆ อาหารไม่ถูกปากเหรอตะวัน ตะวันรุ่งสีหน้าดีขึ้นนิดนึง เมื่อรู้ว่ายังได้รับการใส่ใจ ตอบเสียงอ่อนหวาน ไม่ใช่หรอกจ้ะ แต่พี่ตะวันทานนิดเดียวเองจริงๆนะคะ หรือว่าอาหารไม่ถูกปาก เป้าก็ไม่รู้ว่าพี่ตะวันชอบทานอาหารแบบไหน ตะวันรุ่งหันไปมองอดีตคนรักแล้วตอบยิ้มยิ้ม พี่ก็ทานอาหารอย่างเดียวกับโป้นั่นแหละจ้ะ แสงตะวันพยักหน้าหงึกหงึก แทรกขึ้นอย่างอดไม่ได้จริงๆ อ๋อ แบบหวานจนเลี่ยนน่ะเหรอคะ สาวสวยหันควับ รู้ว่าถูกกระทบเข้าจังๆกับเรื่องเมื่อเย็น แต่คนอย่างเธอไม่มีวันให้เด็กเมื่อวันซืนที่ดูด้อยกว่าในทุกๆด้าน มาแขวะเล่นแบบนี้เด็ดขาด น้องตะวันเป็นแฟนโป้ได้ยังไงกันคะ โป้น่ะเขาไม่เคยชอบอาหารออกหวานดอก โป้ชอบรสเผ็ดต่างหาก ใช่ไหมจ๊ะโป้ ดวงตาที่ตกแต่งด้วยสีสันเนียนกลมกลืน มองดูกลมโตกว่าความเป็นจริง เพราะเขียนขอบตาทั้งล่างและบนด้วยอายไลเนอร์สีดำจนคมกริบ จ้องชายหนุ่มอย่างรอคำตอบ เอกมลหัวเราะ หยิบน้ำมาดื่ม ก่อนจะตอบยิ้มยิ้ม อืม เมื่อก่อนนะโป้ก็ชอบรสเผ็ด แต่เดี๋ยวนี้ไม่รู้ทำไม เปลี่ยนใจมาชอบหวานจนเลี่ยน จริงอย่างตะวันว่านั่นแหละ ตะวันรุ่งถึงกับหน้าเผือด ท่าทางของคนรักเก่าเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง เขากลับมาเป็นเอกมลคนที่เจอที่ล็อบบี้เมื่อตอนบ่าย และเหตุการณ์เมื่อตอนเย็นราวกับว่าเธอแค่ฝันไปเท่านั้นเอง ตะวันรุ่งครุ่นคิดในใจ นี่จะเล่นเกมอะไรกับตะวันกันแน่คือโป้ เอาสิ อยากรู้เหมือนกันว่ามันจะเป็นยังไงต่อไป เสียงโทรศัพท์มือถือของตะวันรุ่งดังขึ้น เธอหยิบมาดูเบอร์ แล้วยิ้มพูดออกมาอย่างดีใจ พี่เต้ย ทั้งท่าทางและน้ำเสียงของอดีตแฟนสาว ทำให้เอกมลกลับเป็นฝ่ายหน้าเผือดบ้าง ทุกอย่างอยู่ในสายตาแสงตะวัน ทำให้เธอถึงกับค่อนขอดอยู่ในใจ พิโทพิถังเอ้ย ทำท่าอย่างกับว่าตัดอกตัดใจได้แล้ว พอสามีเขาโทรมา หน้าเงี้ยหดเหลือนิ้วเดียว เสียงคุยของตะวันรุ่ง ดังอย่างต้องการให้ทุกคนได้ยินว่า เธอกับสามีนั้น หวานกันขนาดไหน ตะวันก็คิดถึงพี่เต้ยค่ะ ไม่ต้องห่วงนะคะ ตะวันพักที่นี่สบายมาก อ๋อค่ะใช่ เป็นรีสอร์ทของเพื่อนเก่าตะวันเอง พี่เต้ยยังมาไม่ได้เหรอคะ ไม่เป็นไรค่ะ ตะวันจะรอ แล้วรีบมานะคะ ค่ะ ตะวันก็รักพี่เต้ยค่ะ ตะวันรุ่งกดตัดสัญญาณ แล้วหันมายิ้มให้ทุกคน รีบอธิบายทั้งๆที่ไม่มีใครมีทีท่าว่าจะถามสักนิด พี่เต้ยนะคะ เป็นห่วง กลัวตะวันจะเหงา อ้าว โป้อิ่มแล้วเหรอจ๊ะ น้ำเสียงตอนท้ายออกเยาะนิดๆอย่างไม่ปิดบัง เมื่อเห็นเอกมลรวบช้อน ทั้งๆที่ยังมีข้าวอยู่เกือบครึ่งจาน อีกฝ่ายจึงตอบเรียบๆ ใช่ โป้ขอตัวก่อนนะ มีอะไรขาดเหลือ ตะวันก็บอกอย่าเป้าแล้วกัน ตะวันรุ่ง ยิ้มสาแก่ใจ ที่เห็นร่างสูงผลุนผลันออกไป <laughs> ทำเป็นไม่แคร์ตะวันหรือโป้ แค่นี้ก็รู้แล้วว่าโป้ยังตัดใจจากตะวันไม่ขาด คิดจะเอาเด็กเมื่อวันซืนมารักษาแผลใจ โป้ยังเล่นละครไม่เนียนเท่าไหร่เลยนะ แบบนี้คงสนุกแน่ๆ ตะวันรุ่งหยุดความคิดในใจไว้ เพราะรู้สึกว่ามีสายตาสองคู่จับจ้องอยู่ พอหันไปมอง ทั้งแสงตะวันกับเอมิกา ต่างก็รีบหลบตา ทานข้าวกันปกติ ตะวันรุ่งไม่ได้สนใจเอมิกา แต่กลับมองแสงตะวันอย่างเหนือกว่า พูดเรียบๆ ถ้างั้นพี่ก็ขอตัวก่อนนะคะ ตะวันรุ่งลุกขึ้นเดินออกไปด้วยท่วงท่าราวกับนางพญา ทันทีที่ปิดประตูห้องเรียบร้อย ตะวันรุ่งก็รีบหยิบโทรศัพท์ออกมากดโทรออก ฮัลโหล อยู่ที่ไหนน่ะ ทำไมเสียงดังจัง หญิงสาวที่ยืนโทรศัพท์อยู่มุมเสา ต้องใช้มืออุดหูไว้ข้างหนึ่ง แต่ก็คงช่วยไม่ได้มาก เพราะเสียงเพลงที่ดังประกอบกับเสียงคนที่ทั้งพูดทั้งคุย หัวเราะใส่กันอย่างสนุกสนาน ทำให้เจ้าตัวยังต้องตะโกนใส่โทรศัพท์ ราวกับว่าอีกฝ่ายอยู่คนละซีกโลก เมื่อกี้ฉันโทรไป เธอพูดบ้าอะไรนะตะวัน แล้วอยู่ๆก็วางสายไปเฉยๆ เออ โทรกลับมาก็ดีแล้ว ไม่งั้นเธอจะอดฟังข่าวสำคัญนะ ฉันอยู่ในผับแถวทองหล่อ แล้วฉันก็เจอสามีตัวดีของเธอมากับน้องๆ ไม่สนเหรอ ก็ตามใจ แต่ยังไงคืนนี้ผู้พันกลับไปก็เชิญซักฟอกกันเอาเองนะ คนพูดปิดโทรศัพท์ยิ้มเยาะใส่ เชอะ ทำเป็นไม่สน ไม่มีผู้หญิงคนไหนหลับตาลงได้หรอก เมื่อรู้ว่าสามีของตัวเองอยู่กับผู้หญิงอื่น เพื่อนผู้หวังดีของตะวันรุ่ง เดินเลียบๆเคียงๆมาเมียงมองทางโต๊ะหัวมุม ซึ่งบัดนี้เหลือแต่แก้วเหล้าหลายใบวางทิ้งไว้ คนที่เมื่อครู่นั่งอยู่กับสาวน้อยหน้าตาจิ้มลิ้ม หายไปแล้ว ยายตะวันเอ้ย แบบนี้ร้อยทั้งร้อย ก็ต้องไปจบที่โรงแรมแน่ๆ ช่วยไม่ได้นะ ฉันทำหน้าที่เพื่อนที่ดีแล้ว ด้านตะวันรุ่ง ยังนั่งนิ่งขึง มือที่กำเกร็งแน่น ยังพยายามข่มความเจ็บในใจ รังสรรค์ขับรถอย่างระมัดระวังถึงแม้ท่าทางจะดื่มมาหนัก แต่ก็ยังคุมสติตัวเองได้เป็นอย่างดี เสียงที่ถามคนข้างๆ จึงยังชัดถ้อยชัดคำ ไม่ได้อ้อแอ้ลิ้นไก่สั้นเหมือนคนเมาคนอื่นๆ บ้านอยู่ไหน สาวน้อยในชุดเกาะอก โชว์เนินเนื้ออวบอิ่มหันมา สีหน้าตกใจ พี่จะไปที่บ้านเหรอคะ ไม่ได้นะคะ ไปโรงแรมดีกว่าค่ะพี่ เลยแยกหน้าพี่เลี้ยวขวาเข้าซอย มีโรงแรมค่อนข้างดี ค่าห้องก็ไม่แพงเท่าไหร่ หนูเคยมาบ่อยๆ น้ำเสียงที่พูดราวกับเป็นเรื่องธรรมดา รังสรรค์แทบจะหายเมา หันมาถามอย่างอยากรู้ ทำแบบนี้พ่อแม่ไม่ว่าเหรอ เราน่ะอายุยังไม่ถึงยี่สิบเลยมั้ง หืม หนูในยี่สิบสองแล้วนะคะพี่ พ่อแม่ไม่รู้หรอกค่ะ เขาอยู่ต่างจังหวัด หนูมาเรียนกรุงเทพ ปีนี้ก็จะจบแล้ว คนขับพยักหน้า ซักต่ออย่างสนใจ แล้วทำไมมาทำอาชีพแบบนี้ พูดตรงๆนะ เราน่ะหน้าตาดี ดูไม่ออกเลยว่า เออ เป็นสาวไซด์ไลน์เหรอคะ เจ้าตัวต่อให้อย่างไม่สะทกสะท้าน น้ำเสียงขำๆมากกว่าจะสะเทือนใจ อืม หนูอะเสียตัวให้แฟนตั้งแต่อายุสิบสี่ คิดว่าเป็นรักแรก แต่มันกลับทิ้งหนูไป ตอนนั้นพอดีเพื่อนมาชวน หนูก็เลยตัดสินใจลองทำดู เพื่อนมันว่าเสียตัวให้แฟนไม่ได้อะไร พอมันทิ้งเราไปก็มีแต่เจ็บใจ แต่ถ้าเสียตัวให้แขกยังได้เงินใช้ เผลอๆบางทีเจอแขกใจป้ำเลี้ยงดู ให้เงินเดือนเงินดาว ดีออกค่ะ พันตรีหนุ่ม เลี้ยวรถเข้าจอดแอบข้างทาง สาวน้อยหันมามองแปลกใจ ต้องจ่ายเราเท่าไหร่ อีกฝ่ายยิ้มออก ห้าพันค่ะ สาวน้อยยิ่งยิ้มมากขึ้น เมื่อเห็นลูกค้าเปิดกระเป๋าหยิบเงินอย่างไม่ต่อรอง จึงโผล่เข้ามาเกาะแขนประจบ แหม ตั้งแต่ทำงานนี้มาก็เพิ่งเจอพี่นี่แหละ ไม่ต่อสักคำ แถมจ่ายก่อนซะอีก หนูรับรองเลยนะคะ จะบริการพี่สุดความสามารถเลย รังสรรค์ยื่นเงินส่งให้ เดี๋ยวเราลงต่อรถแท็กซี่กลับบ้านตรงนี้นะ สาวน้อยที่กำลังว่ายอย่างอ่อนช้อยชะงัก ทำหน้าราวกับถูกผีหลอก อ้าว พี่ไม่ไปนอนกับหนูเหรอคะ ไม่ล่ะ เงินเนี่ยให้เป็นค่าที่เรามานั่งคุยเป็นเพื่อนพี่ ถ้าเรียนจบแล้วก็หางานอย่างอื่นทำเถอะนะ ใหม่ๆมันอาจจะลำบาก สำหรับการเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งดีๆ แต่พี่เชื่อว่าถ้าเราพยายาม ก็ไม่มีอะไรยากเกินไปหรอก ถ้าไม่รู้จะทำเพื่อใคร ก็ทำเพื่อพ่อแม่แล้วกัน เราอาจจะรู้สึกว่าตัวเองไม่มีค่าสำหรับคนอื่นๆ แต่จำไว้นะ ว่าเรามีค่าสำหรับพ่อแม่เสมอ ขนตาปลอมยาวเป็นแพ กระพริบทีๆ จ้องมองผู้ชายตรงหน้า ที่เคยคิดว่าถึงพรุ่งนี้ก็คงจำไม่ได้แล้ว ว่าหน้าตาเขาจะเป็นอย่างไร รวมทั้งไม่อยากจะจดจำด้วยซ้ำ แต่ตอนนี้ ตาคู่นี้กลับจ้องราวกับจะจดจำไว้ในใจไม่รู้ลืม น้ำตาไหลรินลงมาเงียบๆ ปราศจากเสียงสะอื้นที่เคยเสแสร้งให้ลูกค้าเห็นใจ และมักจะตบท้ายด้วยการเพิ่มค่าตัวให้เสมอ พี่คะ หนูขอบคุณพี่มากที่เตือนสติหนู สิบนิ้วที่พนมก้มกราบ ตรงต้นแขนแข็งแรงนิ่งนานนั้น แสดงความเคารพจากภายในใจอย่างแท้จริง ทรงกฎก้าวเข้ามาในครัว กลิ่นข้าวที่สุกใหม่ๆหอมละมุน จนเขาอดทำจมูกฟุดฟิตไม่ได้ อือหือ เพิ่งรู้นะครับเนี่ยว่าข้าวสุกใหม่ๆ มีกลิ่นหอมแบบนี้นี่เอง สุรีชะงักมือที่กำลังตักข้าวจากหม้อหุงข้าวไฟฟ้า ใส่ขันเงินใบใหญ่ หันมามองยิ้มยิ้ม ถ่ายแล้ว สงสัยวันนี้ฝนฟ้าจะตก ลูกชายแม่ตื่นก่อนไก่ได้นะ ทรงกฎเข้ามาหยิบถุงพลาสติกที่ใส่กับข้าวทั้งประเภทแกงและผัดหลายถุง มารดาจัดวางเรียงไว้ในถาดใบใหญ่อย่างเรียบร้อย อือหือ น่ากินจัง ของจะใส่บาตรจ้า ไม่พูดเปล่า นางยังเอื้อมมือมาตีเบาๆที่แขนบุตรชาย วางลงเดี๋ยวนี้เลย โน่น ถ้าอยากทานแม่แบ่งไว้บนโต๊ะแล้วจ้ะ ชายหนุ่มวางถุงกับข้าวลงอย่างว่าง่าย ทานแน่ครับแม่ แต่ตอนนี้ขอเป็นกาแฟร้อนๆก่อนดีกว่า คนเป็นแม่รีบวางมือจากการตักข้าว ทำท่าจะไปจัดการให้ ทรงกฎจึงรีบพูดต่อ ไม่ต้องครับแม่ กรดจัดการเอง แม่เตรียมของใส่บาตรต่อจ้ะครับ อ้าว ตกลงตื่นมาเนี่ยจะมาใส่บาตรกับแม่หรือเปล่า หรือจะออกไปธุระที่ไหน วันนี้วันหยุดนี่ลูก ที่ตื่นเนี่ยเพราะไอ้เต้ยมันโทรมาปลุกครับแม่ บอกว่าจะแวะเข้ามา อ้าว เต้ยจะไปไหนแต่เช้าละจ๊ะ ไม่ได้ไปไหนแต่เช้าหรอกครับ แต่รู้สึกว่ามันยังไม่ได้กลับบ้านเลยต่างหาก ทรงกฎเดินออกไปพร้อมเสียงหัวเราะ ต่างกับสุรีที่ถึงกับวางมือจากการจัดของสีหน้าวิตก มือแข็งแรงของรังสรรค์ ค่อยๆบรรจงวางดอกบัวที่จัดไว้เป็นกำ ลงบนบาตรพระ ก่อนจะถอยมานั่งคุกเข่าข้างๆสุรีและทรงกรด พนมมือรับพรจากพระภิกษุ แล้วก้มหน้านิ่งอยู่อย่างนั้น จนชายผ้าเหลืองลับไปไกลแล้ว ทำให้เพื่อนรักทำท่าจะเรียก แต่ถูกมารดาสะกิดไว้ แล้วพยักหน้าให้เดินเข้าบ้านไปด้วยกัน ปล่อยให้คนที่ยังนั่งนิ่ง ได้อยู่คนเดียวอย่างสงบ รังสรรค์หวนนึกถึงครั้งเดียวในชีวิต ตั้งแต่โตเป็นหนุ่มมา ที่เขาเคยใส่บาตรพระอย่างนี้ ก็เมื่อวันที่แต่งงานกับตะวันรุ่ง ในขณะที่จิตใจกำลังสงบเช่นนี้ ทำให้เขาได้นึก ตรึกตรองการกระทำของคนที่ได้ชื่อว่าเป็นเมียที่ถูกต้อง ทั้งทางพฤตินัยและนิตินัย บางทีสิ่งที่เธอทำ อาจจะต้องการบอกให้เขารู้ว่า ถึงเวลาแล้วที่เขาควรจะจัดการอะไรๆให้เด็ดขาดไปเสีย มีประโยชน์อะไร ที่จะกลับมาอยู่ด้วยกันแค่ร่างกาย แต่ไม่มีหัวใจให้กัน รังสรรค์เงยหน้าขึ้น สีหน้าแววตาเหมือนคนที่ตัดสินใจได้เด็ดขาดแล้ว อากาศยามเช้าค่อนข้างเย็น แม้ตะวันรุ่ง จะสวมเสื้อไหมพรมคอเต่าตัวหนา แขนยาวปิดถึงข้อมือ ก็ยังต้องห่อตัวเข้ามากอดอก เพราะความหนาวเย็น ใบหน้าที่ตกแต่งเต็มที่เหมือนทุกครั้ง แต่วันนี้ก็ยังปิดร่องรอยของความหม่นหมองไม่ได้ รอบดวงตาคู่สวย คล้ำบวมนิดหน่อย บอกให้รู้ว่าเจ้าของคงพักผ่อนไม่เพียงพอ หญิงสาวเดินไปเรื่อยๆ อย่างใจลอยมากกว่าจะเดินเล่น หรือออกกำลัง ทั้งที่ปากกับใจก็บอกตัวเองอยู่เสมอว่าไม่แคร์ แต่เรื่องที่ได้ฟังทางโทรศัพท์จากเพื่อนสนิทเมื่อคืนนี้ มันทำให้จิตใจของตะวันรุ่งว้าวุ่น ร้อนรุ่มราวกับมีไฟกองใหญ่สุมอยู่ในอก จนไม่อาจข่มตาให้หลับลงได้ ที่ผ่านมาก็แค่สงสัย แต่ไม่เคยชัดเจน จนเมื่อวันที่รังสรรค์เมากลับมา โดยมีหญิงสาวนางหนึ่งตามมาส่งถึงบ้าน ก็ทำให้เธอหมดความอดทน ต้องขนของออกจากบ้าน คิดว่าช่วงเวลาที่เธอไม่อยู่นี้ อาจจะทำให้เขารู้สึก และสำนึกอะไรขึ้นมาได้บ้าง แต่ทุกอย่างมันกลับว่างเปล่า ความตั้งใจที่มาหาคนรักเก่า เพราะแค่อยากจะประชด และอยากชดเชยความรู้สึกให้รู้ว่า ตัวเองยังเป็นหนึ่งสำหรับชายอีกคนเสมอ ก็กลับเปลี่ยนเป็นเสียความรู้สึก เมื่อเอกมลทำท่าเหมือนจะลืมเธอได้สนิทใจจริงๆ เพราะผู้หญิงหน้าตาจืดๆคนนั้น นี่มันอะไรกัน สามีก็ไม่แยแส คนรักเก่าก็ไม่สนใจ ผู้หญิงที่รู้สึกตัวว่าตัวเองเป็นหนึ่งอยู่เสมอ อย่างตะวันรุ่ง จะทนได้อย่างไร เรื่องที่จะให้ไปง้อสามีคงยาก เพราะหญิงสาวมั่นใจว่าตนไม่ใช่ฝ่ายผิด แต่สำหรับเอกมล เธอเป็นคนทิ้งเขาไปก่อน และตอนนี้เขาเป็นเพียงคนเดียวที่จะทำให้เธอเอาคืนสามีได้อย่างเจ็บแสบ คนอย่างตะวันรุ่งจะไม่ยอมเป็นฝ่ายเจ็บข้างเดียวเด็ดขาด รังสรรค์จะต้องเจ็บกว่าเธอหลายเท่านัก ท่าทางที่ตัดสินใจอย่างเด็ดขาด ทำให้เท้าคู่นั้นก้าวเร็วขึ้น เพราะเจ้าของรู้จุดหมายปลายทางที่จะไปเป็นอย่างดี